สวัสดีครับ กลับมาพบกับเหินฟ้านะฮะดิจิมอนนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะฮะสินค้าที่ เป็นดิจิมอนที่คิดว่าหลายๆคนต้องชอบแน่ๆนะครับ ตัวนี้นะฮะก็คือ Digimon Adventure Data 1 นั่นเองนะครับ ก็มาแบบกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านในนะฮะก็จะบรรจุนะครับดิจิมอน 8 ตัวนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น Digimon Data 1 กับ Data 2 นะครับ ซึ่ง Data 1 เนี่ยตัวเนี้ยจะมีดิจิมอนตัวหลักอยู่ 4 ตัว แต่แต่ละตัวนะครับก็จะมีร่างอ่อนด้วย อันนี้ผมขอใช้คำเข้าใจง่ายๆนะฮะ ก็คือร่างอ่อนก็จะมีร่างอ่อนอยู่ด้วย อีกอย่างละ 1 ตัวทั้งหมดรวมกันก็คือ 8 ตัวนั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะครับ Digimon Data ตัวนี้นะครับเป็นงานนะฮะของ Megahouse นะครับ ซึ่งทำขึ้นนะฮะในโอกาสที่ Digimon นะครับครบรอบ 15 ปีนั่นเอง นี่ด้านในก็มี 8 กล่องนะครับ เรามาดู ด้านนอกนะครับแพคเกจจิ้งของมันกันหน่อยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงภาพรวมๆนะฮะแล้วจะไปแกะแต่ละตัวเป็นแยกคลิปไปนะครับ ไม่นั้นมันจะนานเกินไปเนาะด้านบนนะครับของกล่องก็จะเห็นว่ามันมีการตกแต่งเป็นสวนเลยนะครับ เป็น Digital World เลยนะครับ ซึ่งผมชอบมาก ผมก็ได้เลียนแบบการจัดแบบนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่คอยติดตามคลิปก็จะเห็นนะครับ Digital World ของผมนะฮะ ซึ่งก็จะมีป้ายมีอะไรคล้ายๆกัน อ่ะ นี่ก็จะเป็นดิจิมอนนะครับ ที่จะถูกบรรจุอยู่ในกล่องนี้ มีใครบ้างนะครับ ก็จะมีพาวมอนกับร่างอ่อนนะครับปาตามอนกับร่างอ่อนอากุมอนร่างอ่อน แล้วก็โกมามอนกับร่างอ่อนนะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าร่างอ่อนเนาะ อ่ะ มาดูอันนี้คือด้านบนนะครับ จากนั้นด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีระบุครับ ว่าภายในกล่องมีใครบ้างนี่ครับ อากุมอนปาตามอนพาวมอน แล้วก็โกมามอนนะฮะ แล้วก็มีร่างอ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็เป็น Digimon Data 1 อันนี้คือสัญลักษณ์นะครับของ Megahouse นั่นเองนะครับ นี่สัญลักษณ์ ถือว่าบริษัทนี้หรือค่ายนี้นะครับทำออกมาได้สวยมากๆ จริงๆนะครับ เหมือนในเรื่องมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโกมามอนนะครับ นี่อันนี้ก็จะคือตัวที่เป็นตัวเต็มวัยนะฮะ นี่อีกด้านหนึ่ง ก็จะมีสัญลักษณ์ Digimon Adventure นะครับ Data 1 Data 1 อยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นร่างอ่อน กล่องนี้นะครับ มันสามารถที่จะตัดตามรอยประตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเส้นรอยประอยู่ นี่ ตรงนี้ก็จะมีเส้นรอยประอยู่เหมือนกันนะครับ ตัดได้ อ่ะ เรามาลองเปิดดูด้านในกันหน่อยนะครับ ว่าด้านในจะเป็นยังไง จริงๆก็จะมี เขาเรียกอะไรเทปกาวแปะตรงนี้ 2 ด้านนะครับ ก็แกะออกแล้ว แล้วตรงนี้อีกด้านหนึ่ง เปิดเลยครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะได้กล่องขาวๆแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ด้านในกล่อง ก็จะมีนี่ครับ เป็นกล่องเล็กๆนะครับ ทั้งหมด 8 กล่อง 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 กล่องนั่นเองนะฮะ เป็นกล่อง DIGIMON DATA1 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผม ขอจบเท่านี้นะครับ ก็คือรีวิวกล่องใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะแต่ละกล่องกันครับ ยังไงกด subscribe ติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะทีละกล่องทีละกล่องแกะออกมาว่า แต่ละกล่องสภาพจะเป็นยังไง น่ารักยังไงนะฮะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปถัดไปวันนี้ บ๊ายบายครับ